สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ มาพบกันวันนี้ค่ะ มีเรื่องชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างอีกแล้วค่ะ
นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา
ค่ะ
10:30 น.ถึง 11 น.ค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะ
ข่าว อ่ะยังไงคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็มีงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกในไทยนะคะของพระเอกหนุ่มเกาหลีจากซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
You Who Came from the Star ค่ะคิมซูยอนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ก็กำลังดังที่สุดในขณะนี้นะเพราะว่าซีรีส์ก็เพิ่งจบไปด้วย
ค่ะ อ่ะ
หน้างานค่ะคุณผู้ชมก็คึกคักไปด้วยแฟนๆมาต้อนรับกันเต็มเลยคุณอภิยา
ค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะแค่ต้นปีนี้ก็มีทั้งดารานักร้องเกาหลีเนี่ยเข้ามาขยายฐานแฟนคลับในบ้านเรานะคะซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ทัวร์เอเชียเยอะแต่ทำไมหนึ่งในประเทศที่ต้องมาให้ได้แล้วบางครั้งมาเป็นประเทศแรกคือประเทศไทยด้วยเรามีฐานแฟนคลับที่ดียังไงนะคะทำไมยังต้องการจะขยายตลาดเคป๊อปในบ้านเราวันนี้ชวนคุยกับงานคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวดูกันไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฮยอนโอป้าสลังเฮ
อันนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวไทยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ได้ยินไปคือเสียงจากแฟนคลับหลายประเทศนะคะก็รวมตัวกันอยู่ที่ฮอลล์2ค่ะพารากอนฮอลล์นะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยค่ะ อย่างจะมี2สาวนะคะเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆไปเนี่ยมาจากฮ่องกงและจีนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่2สาวคนนี้นะคะเพราะว่า
ก็คือเดินทางมาดูที่บ้านเรา
ใช่เดินทางมาดูที่บ้านเราเพราะว่าเขาซื้อบัตรแฟนมิต Kim Soo Hyun ที่จีนไม่ทัน ใช่คือที่จีนเนี่ยก็ฮอตมากเหมือนกันนะคะโด่งดังไปทั่วเอเชียค่ะมาครั้งนี้ก็เลยมาเฮฮากับแฟนคลับชาวไทยนี่แหละกับกลุ่มบ้านฮักซูจังนะคะก็เป็นแฟนคลับชาวไทยที่รวมตัวเป็นแฟนเพจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
Facebook ใช้ชื่อว่าเมาส์มอยคิมซูยอนชื่อน่ารักเนาะเมาส์มอย
ค่ะ ค่ะ
นะคะหน้างานคึกคักไม่เบาค่ะคุณผู้ชมหลายคนนั้นก็ทำของมามอบให้สุดฝีมือกันเลยด้วยเพราะว่านี่เป็นครั้งสำคัญนะคะที่คนไทยเนี่ยจะได้เจอตัวจริงของคิมซูฮยอนนักแสดงหนุ่มระดับเอเชียค่ะที่บินตรงมาจากเกาหลีในงาน 2014 Kim Soo Hyun Asia Tour First Memory in Thailand นะคะกรุงเทพนี่แหละก็เป็นหนึ่งใน 9 เมือง 7 ประเทศที่เขาเลือกมาจัดงานแฟนมีตติ้งโดยบัตร 3,000 ใบขายหมดเกลี้ยงค่ะคุณผู้ชมพาไปเข้างานกันดีกว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แฟนๆชาวไทยนั้นได้ฟังเสียงร้องกันสดๆค่ะกับเพลงเศร้านะคะ In Front of Your House จากซีรีส์เรื่องล่าสุดนี่แหละ You Who Came from the Star ค่ะ นี่ก็เป็นอีกความสามารถนอกจากงานแสดงนะคะและแทบทุกเรื่องค่ะคิมซูฮยอนนั้นก็มักจะมีเพลงประกอบร้องเองแบบนี้แหละอันนี้ก็เอามาเป็นไฮไลท์ปิดท้ายงานแฟนมีตติ้งค่ะ ค่ะและแน่นอนนะคะว่าตลอด 2 ชั่วโมงก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้แฟนๆได้ใกล้ชิดนะคะทั้งมีการจับผู้โชคดีจากเลขที่นั่งเนี่ยเอามาถ่ายรูปเลียนแบบโปสเตอร์หนังหรือว่าโปสเตอร์ละคร มีการทำเค้กวันเกิดค่ะแล้วก็อวยพรให้กับคนที่เกิดในวันนั้นแล้วก็มีการนั่งคุยถึงผลงานที่ผ่านมานะคะนอกจากงานนี้จะแทนคำขอบคุณค่ะก็ยิ่งทำให้แฟนคลับต่างแดนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของดารามากขึ้นด้วย
อืม ค่ะ นั่งคุยแบบนี้เขาเรียกว่า fan talk นะ
แฟนทอล์ก นะ
fan talk นะคะแต่ก่อนเนี่ยการจัดงานแฟนมีตนะคะคุณผู้ชมแค่มาร้องมาเต้นสักเพลงเนี่ยแฟนคลับก็กรี๊ดชื่นใจกันแล้วนะคะแค่ได้ถ่ายรูปร่วมนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าสำหรับเกาหลีค่ะที่ระยะหลังเนี่ยเข้ามาในบ้านเรานะเขาไม่ได้แค่ต้องมาทำตลาดแข่งกับนักร้องไทยดาราไทยแต่เขาก็ต้องแข่งกันเองเพราะว่าเขาเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว
ค่ะ และก็มีกิจกรรมที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่แล้วถามว่าต้องทำยังไง ก็ต้องฝึกหัดค่ะ ทั้งร้องเต้นเล่นแสดงนี่ต้องเป็นหมดนะคะทำให้หลายคนเนี่ยต้องเรียนกันมาเป็นพิเศษ อย่างคิมซูฮยอนเนี่ยก็เห็นว่ามีการเรียนนะกับทางค่าย JYP ไว้ เพราะว่าจะเล่นละครถูกไหมคะ ก็นำความสามารถตรงนี้มาแสดงออกในงานแฟนมีตด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่า JYP นี่เขาก็เป็นค่ายดังนะ ที่ปั้นนักร้องมานักต่อนนักแล้ว 2PM Super Junior ทุกคนก็มีความสามารถทางด้านนี้โดยเฉพาะ ว่าแต่ทำไมเขาถึงได้ฉายาว่าดังสายฟ้าแลบขนาดนี้คะสำหรับคิมซูฮยอน
ก็ไอการร้องการเต้นที่เรียนมาเนี่ยแหละเอาไปใช้ในหนังเรื่องแรกที่เขาซีรีส์เรื่องแรกที่แจ้งเกิดเรื่อง
อืม ค่ะ
Dream High ค่ะคุณผู้ชมเมื่อราว2ปีก่อนนะคะประมาณ 2554 ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเล่นท่ามกลางกลุ่ม เคป๊อปนักร้องดังเหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่อาจไม่มีพื้นฐานเคป๊อปเลยนะ
ค่ะ คือคนอื่นร้องเพลงกันเป็นเก่งอยู่แล้วอืม
คนอื่นเป็นกันอยู่แล้วทั้งวง Miss A หรือว่า 2PM อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เป็นคนนึงแหละที่ก็ความสามารถเท่าเทียมนะแล้วก็ต่อไปค่ะก็ทำเรตติ้งสูงสุดไปอีกตอนที่ไปรับบทพระเอกนะคะใน
ค่ะ ค่ะ
The Moon Embraces the Sun ก็ส่งให้กลายเป็นเจ้าพ่อโฆษณาของแดนโสมไปเลยนะคะปีนั้นค่ะประมาณ 2555 รับโฆษณาไป
อืม
17 ตัว
โอ้โหเหมา
คือ เหมาคว้าไปเยอะมากนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคือไม่กี่ปีค่ะคนคนนี้ก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์แถวหน้าวัยรุ่นของเกาหลีเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม อืม
โดยอายุเพียง 26 ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็คว้ารางวัลทางการแสดงมาแล้วมากมายค่ะ
눈물이 더 얼마나 남아있나 사랑을
ที่เห็นนี้นะคะก็คือผลงานเรื่องล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเพิ่งจบไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะซีรีส์ You Who Came from the Star ค่ะอันนี้ก็รับบทเป็นโชมินจุนเป็นพระเอกมนุษย์ต่างดาวนะ
โอ้โหค่ะ
ก็ประกบคู่กับจวนจีฮยอนค่ะนักแสดงสาวคนดังที่ก็คืนจอแก้วมาในรอบ 14 ปีนะคะ
ก็ต้องทำให้เนื้อหาแปลกๆนะเพราะซีรีส์เขาก็เยอะอยู่
ใช่ก็เป็นพล็อตที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
소 소한 아침과 저녁을
นะ ซึ่งก็เดี๋ยวไปฟังเสียงแฟนคลับกันบ้างคุณผู้ชมเพราะต่างก็บอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะแต่ว่ารูปแบบของละครซีรีส์ก็ยังทำให้ผู้ชมเนี่ยอินไปกับ
누군가와 함께 나 누고 어떤 사 람이 기다리 고 있는 집으로 돌아 가고
ค่ะ
บทนะแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับได้มากมายเลยค่ะ
한 사람이 좋아하는 진 심을 표현 해보고.
그런
คือเราต้องยอมรับการแสดงของเกาหลีเขาแล้วก็การแสดงของตัวของเขาเองด้วยเขาเป็นคนที่แบบว่าเขายังเด็กแต่เขาเรียกได้ว่าอะไรอ่ะเล่น
ใช่ acting ดี acting ด
เล่นดีเล่นให้เราเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ี ใช่โดยเฉพาะอย่างเรื่องนี้ You Came from the Star เขาได้ร่วมเล่นกับจวนจีฮุน ซึ่งเป็นการกลับมาสำหรับจวนจีฮุนเนี่ย 14 ปี มาเล่นซีรีส์ แล้วเรื่องนี้เล่นเข้ากันดีมาก แล้วแบบทำให้แฟนคลับรู้สึกแบบฟินไปได้ครับ
คือเราอินมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราสามคนจะสร้างกลุ่มขึ้นมา3คนนะฮะแล้วก็คุยแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันตลอด เชื่อไหมฮะว่าบางทีตี 4ยังไม่นอนเลย แล้ว6 โมงต้องตื่นไปจัดรายการวิทยุแล้ว แต่เราก็เลือกที่จะไม่นอน เพื่อ
ใช
คิมซูย่อนโทเมจิชิ
ใช่
เขาได้รางวัลทุกรางวัลที่
รางวัล ใช่
เป็นการแสดงนะคะที่กับซีรีส์ทุกเรื่องหรือผลงานทุกเรื่องเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเรตติ้งก็ว่าได้
ใช่
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหนก็จะติด top 5 ตลอดใช่ค่ะ
เรื่องไหนเรตติ้ง สูง
จะติดเรตติ้ง top 5 สูงตลอดหนังก็อย่าง The Thief ก็เป็นหนังที่มีผู้ชมมากที่สุดในเกาหลี เป็นผู้ชมที่มีมากที่สุดในเกาหลี 13 ล้านคนอย่างเงี้ยค่ะ Secretly Kelly ก็ขึ้นอันดับหนึ่งภายใน 36 ชั่วโมงอะที่มีคนดูครบ 1 ล้านคน
ใช่
ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่คิมซูยอนเล่นก็คือจะที่แสดงก็จะมีปรากฏการณ์ที่
ฟีเวอร์ตลอด
fever ตลอดใช่
คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะคุณผู้ชมถ้าจะมาจัดแฟนมีตติ้งที่ไทยแต่ละทีเนี่ยก็จำเป็นก็ต้องเช็คกระแสกันก่อนแหละ
ค่ะ อืม
ต้องเช็คว่ามีละครที่ on air ที่ช่องสื่อหลักของบ้านเราหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ไม่จำเป็นแล้วค่ะคุณผู้ชม อย่างซีรีส์ของคิมซูฮยอนเองนะคะ แฟนๆเนี่ยหาดูทางออนไลน์อย่างเดียวนะแทบไม่มีฉายเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แถมมีแฟนๆที่พร้อมทำซับไตเติลให้ชมทันทีหลังจากที่เกาหลีออกฉายนะ ผู้จัดคนไทยก็บอกว่าวัดกันจากตรงนี้แหละกระแสนิยมออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็การโพสต์ต่างๆ นานาของคนไทย ก็ทำให้รู้ว่ามีแฟนคลับอยู่พอสมควรนะคะอย่างอันนี้เป็นภาพตอนที่ไปรับที่สนามบิน
โอ้โห
นะคะ ก็คือไทยเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นฐานตลาดที่สำคัญที่เกาหลีเขาก็สนใจนะ
คุณรู้ไหมว่าภาพตอนที่ไปรุมซื้อตั๋วคอนเสิร์ตนะตั๋วบัตรเนี่ยทางเกาหลีเข้ามาทำข่าวแล้วก็เอาไปเป็นข่าวที่นู่นด้วยนะว่าคนไทยมานะคะ
ใช่เอาไปใช้ด้วย เพราะว่าเหมือนบัตรมี presale ขายก่อนหน้าก็ขายหมดเร็วมาก
รุมขนาดนี้ อืม
แล้วพอวันจริงก็เหมือนจะหมดภายใน
ค่ะ
2 นาทีเลยด้วยซ้ำ
นะคะเคป๊อปมาเจาะ ตลาดเมืองไทยตั้งแต่ต้นปีนะคะ อย่างย้อนไปแค่วันเสาร์เนี่ย FT Island นะคะก็มาเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีคิมซูฮยอนนี่แหละที่มาอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการตระเวนโชว์ตัวแบบนี้เขายังคงยึดกฎระเบียบที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะคะ อย่างที่เราเคยไปกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยห้ามนำโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องเข้าไปเลยนะคะเขาก็มีเหตุผลของเขาอยู่ค่ะ
อ่า
ว่าการรักษาภาพลักษณ์เนี่ยสำคัญมาก บางครั้งถ่ายภาพตอนดาราคนดังอ้าปากอยู่ ยกแขนยกขาถ้าไม่สวยเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าส่งต่อไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเนี่ยมันทำให้เสียภาพลักษณ์ที่สร้างมาทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
หรือบางครั้งเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยก็มีค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าแต่ละครั้งเนี่ยการจะเข้าชมคอนเสิร์ตหรือแฟนมีตเนี่ยการที่เราจะนำกล้องเข้าไปได้ไม่ได้ใกล้ชิดแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการตลาดล้วนๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บริษัทนำเข้าของไทยเองค่ะ ที่ติดต่อตกลงไว้กับทางเกาหลี
อืม
ถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายในระดับหนึ่งโอเคคุณอาจจะเอาโทรศัพท์เข้าไปได้
หยวนหยวน
ใช่แต่ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายอีกระดับหนึ่งโอเคอาจจะเอากล้องเข้าไปได้นะมันก็เป็นหลายๆเรื่องที่เป็นกลยุทธ์การตลาดของเขาด้วยค่ะ
ค่ะอย่างงานเมื่อวานที่ดิฉันไปมานะก็จริงๆสื่อลำบากใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งว่าถ่ายได้15นาทีแรกก็พอเข้าใจอยู่นะ
แล้วเป็นยังไงคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะเหมือนทีมงานเกาหลีเนี่ยเขาไปพบว่ามีคนนอกปะปนเข้ามากับนักข่าวเริ่มแบบแปลกๆและอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเริ่มไม่ไว้ใจค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะเคลียร์พื้นที่ห้ามถ่ายออกทั้งหมดเลย
ไม่ให้ถ่ายเลยโอ
ไม่ให้ถ่ายเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งภาพที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นภาพจากแฟนแคมเนี่ยแหละที่ก็แอบแอบกันบ้างแต่จริงๆแอบแอบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาห้ามเหมือนกันเขาก็เคร่งครัดนะคะ
้ เป็นแฟนคลับที่แอบถ่ายมาเนาะค่ะ
ใช่เพราะว่าความจริงเนี่ยดิฉันก็เห็นอยู่ว่าถ้ามีคนยกกล้องขึ้นมาปุ๊บนะภาพนิ่งอาจจะถ่ายได้แต่ภาพวิดีโอเนี่ยเขาจะยิงแสงเลเซอร์เลยนะมันจะเป็นอุปกรณ์ยิงแสงเลเซอร์ยิงปุ๊บ หยุดนะ
หยุดถ่ายนะ
หยุดถ่ายนะเป็นสัญญาณอะไรเงี้ยก็นี่คือความเคร่งครัดนี่แหละค่ะส่วนหนึ่งมีเหตุผลนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือเอเชียทัวร์ที่รูปแบบเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกๆประเทศแหละอาจจะเพราะว่าก็ต้องมีเวลาจำกัดในการซ้อมและทำให้เหมือนกันด้วย
ค่ะ ค่ะ คือเหมือนถ้าภาพหลุดออกไปประเทศอื่นที่รออยู่จะไม่ตื่นเต้นละ
ใช่อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูค่ะ
ส่วนมากมันเป็น pattern ถ้าเป็นของเกาหลีนะคะ มันจะมี pattern อย่างอันนี้เป็น Asia tour ทุกประเทศเหมือนกัน มา adapt แค่ให้เหมือนกับมีบางอันที่ adapt ให้เข้ากับประเทศนั้นๆ เพราะบางทีจีนไทยหรือเวียดนามเนี่ยวัฒนธรรมไม่เหมือนกันมีต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าอ่ะพอมาถึงไทย adapt ให้คนไทยได้กรี๊ดได้อะไรก็อีกนิดนึง อยู่ในงานก็จะเจอค่ะ เช่นเหมือนกับเขามีตกแต่งหน้าเค้กหรือตั้งชื่อเค้กแต่ละประเทศก็ใช่ อันนี้ก็จะตั้งชื่อให้มันเข้ากับ ไทยๆ
เกาหลีก็จะมีวัฒนธรรมของเขาในการพาศิลปินมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพกฎเขาครึ่งหนึ่ง ส่วนเขาก็ต้องเคารพกฎเราครึ่งหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่น การ ถูกเนื้อต้องตัวนี่สำคัญมาก ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทำพิธีกร ศิลปินไทยเนี่ย จับมือแตะตัวได้ แต่ศิลปินเกาหลีเนี่ย จะห้ามทันที ผมว่าคงเป็นเรื่องของ การให้
ค่ะ
ค่ะก็ไม่ใช่แค่เหล่า แฟนคลับนะคะที่จะดีใจเวลาดาราขวัญใจที่ชอบมาคนที่เป็นติ่งเกาหลีนี่แหละก็เป็นกำลังใจให้แฟนให้ดาราเหมือนกันนะดิฉันเก็บมาใบหนึ่ง
เมื่อวานเขาทำอะไรมาบ้างคะ
นี่อันนี้เป็นใบที่เหล่าแฟนคลับเนี่ยเขาทำเซอร์ไพรส์นะคะคุณผู้ชมเขียนว่า
ซูฮยอน
ซูฮยอนฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ
ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณคุณทำเสียงไม่เกาหลีเลย
<laughs> คือเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นตอนที่ใกล้ๆจะจบแฟนมีตติ้งนี่แหละแล้วก็อยู่ดีทุกคนก็หยิบขึ้นมาซ่อนไว้จากไหนก็ไม่รู้หยิบขึ้นมาทั้งฮอเลยค่ะชูขึ้นไปบนเวทีดาราเห็นก็ปลื้มใจนะ
ค่ะ นะคะ